3 2 1
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่ 4 นะคะ พรุ่งนี้เราจะไปสำรวจค่าเฉลี่ยในการไปเที่ยวของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเอาเงินไปเที่ยวทัศนศึกษาคนละเท่าไหร่นะคะ
ไปเลยไปเลย
ยัง
ไปเลยบอก ไปใส่ฮัน
ไปขึ้นรถ
เอาขึ้นรถขึ้นรถเราจะไปขึ้นรถกันนะครับครูครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโจครับ
ตังมาเที่ยวเท่าไหร่คะวันนี้
500ครับ
500
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าวันนี้เอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับ
เอามา 1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่1,000 1,000 บาทค่ะขอบคุณค่ะ เอายังเอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่คะ1,000 บาทนะ
เอาตังค์มา1,000ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
นายศิลปินเหรอครับชื่อลินชิปาย
เอาเงินมาโรงเรียนกี่บาทครับ
1,100ไม่เดี๋ยวโรงเรียน
โอ้โทษเอาไม่ทราบว่าเอาเงินมาเที่ยวกี่บาทครับ
1,100ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับ
เอามา 400 ค่ะ
โอ้เยอะจังไปตัดคลิปจบ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับ
500 บาท
ดีครับผมขอบคุณครับ
อะไรเนี่ย
เอาละวะสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับน้อย
เอาตังค์มาเที่ยว500 บาทครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาให้พวกหนูสวัสดีสิ
เอาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคือเสียงดังเดี๋ยวเนาะ
อุ้ยขอโทษ
สวัสดีครับผม
คุณครู
ครูตังมาเที่ยวฮะผมมาเที่ยว200ครับพอมีให้ครูยืมไหม
ครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับ
50ครับ
เอาจริงจังครับ
ไม่รู้ครับ
โอ้ก็บอกไปรถเลยล่ะ
เอามา500ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ เอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับ20 บาท ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกิติพงศ์สวัสดีครับ
วันนี้เอาเงินมาเที่ยวกี่บาทครับ
1,000 บาทครับ
ขอบคุณครับนี่ไม่ทราบว่าเอาเงินมาเที่ยวกี่บาทครับ
เอามา900ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่คะวันนี้
800 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรคุณ
สวัสดีค่ะ เอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่คะวันนี้
50ครับ
นี่มาพวกเขามาเอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่คะ
500ครับ
500 บาท
ครับ
เอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่คะ
ร้อยเดียวครับ500 500 500 500ครับผม
ไม่ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
อาชีครับ
เอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่
500ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่ครับ
180ครับ
เท่าไหร่นะครับ
180ครับ
180ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่คะ
1,200ค่ะ
1,200
จะบาทนะ
1,200 บาทค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เอาตังค์
วันนี้พ่อให้ตังค์มาเที่ยว200ครับ ที่เหลือตังค์ตัวเองหมดเลย
เมื่อเราเก็บรวบรวมข้อมูลได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะเอามาขึ้นตามสูตรนี้เลย โดยที่เราจะเอามาบวกกันทั้งหมดนะครับ เราก็บวกกันทั้งหมด แล้วก็บวกของคุณครูเก่งด้วยครับ200 บาท ทั้งหมดจะได้เป็น 68,755 เราก็จะมาบวกเพิ่มของห้องสามารถด้วยครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 75,455 บาท จะเอาจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาหารกับคนทั้งหมดที่เราไปถามมานะครับ จะตั้งแบบนี้ครับ เราก็จะตั้ง 75,455 หารด้วยจำนวนคนที่เราไปถามนั่นก็คือ 80 คนครับอ๋อแล้วก็ครูเก่งด้วยคนหนึ่งก็เป็น 81 และเราก็จะได้จำนวนค่าเฉลี่ยเงินที่ทุกคนเอาไปทัศนศึกษากันนั่นก็คือ 931.5 บาทครับ สรุปก็คือเงินที่นักเรียนนำไปทัศนศึกษาก็เฉลี่ยได้ 931.5 บาทครับผม ขอบคุณครับ